สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มากันอีกแล้วนะครับ กับคลิปสอนการใช้โปรแกรม FL Studio จากช่องคุณก็แต่งเพลงได้นะครับ ผมเพียวบุญชูมาเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ครับจะมาแนะนำให้รู้จักกับการบันทึกเสียงผ่านโปรแกรม FL Studio นะครับ ง่ายๆกันเลยครับอ่ะเริ่มทำตามกันเลยนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ไปเลือกที่ มิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในมิกเซอร์เนี่ยจะมี Insert อยู่หลายช่องนะครับ อย่างที่เราเคยดูกันไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมา เราอยากให้เสียงที่เราบันทึกเข้าไปอยู่ในช่องไหนนะครับ เราก็เลือกช่องนั้น สมมุติว่าผมจะให้อยู่ใน Insert หนึ่งนะครับ ก็เลือกไปครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นครับเราก็มาตรงปุ่มกลมๆตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับที่เป็นลูกศรวนๆสีส้มๆนะครับคลิกไปเพื่อเพื่อให้เสียงที่เราจะบันทึกนั้นนะครับมาอยู่ในในหน้าของแทร็กตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ทำตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมาหน้าตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนให้ให้สีส้มหายไปก่อนนะครับ เอาละเราเลือกมิกเซอร์ไปนะครับ เป็นช่องที่หนึ่งแล้วก็กด Record นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าจะให้เราเนี่ยบันทึกเสียงลงไปตรงไหน ตรงนี้เราจะบันทึกเสียงให้ขึ้นตรง Playlist เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ Audio into the playlist เนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกช่องสัญญาณที่หนึ่งหรือที่สอง อันนี้ก็ต้องไปดูที่ sound card ของเรานะครับ ว่าเราเสียบไมค์ที่ช่องสัญญาณไหนนะครับอของผมนี่เสียบที่ช่องสัญญาณที่หนึ่งนะครับ ก็เลือก Input หนึ่ง ตอนนี้ก็คือเป็นการบันทึกเสียงแล้วนะครับบันทึกไปแล้วเดี๋ยวจะลอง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 หยุดดูนะครับห้า สี่ สาม สองหยุด กลับมาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสียงที่เราบันทึกก็ขึ้นมาแล้วนะครับมาขยายดูได้นะครับ เวลาที่เราจะลองเล่นดูนะครับว่าเสียงที่บันทึกนั้นมันมันถูกต้องไหมนะครับ เราต้องกดตัว Record ออกก่อนนะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมดของการ Play ธรรมดานะครับ ก็กด Play ได้เลย อ๋อขออภัยครับ ลืมลืมปล่อยเสียงเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมต้อง ต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปิดโปรแกรมซ้อนกับมิกเซอร์เอาไว้นะครับ เสียงมันก็จะย้อนกลับ แต่เวลาที่เราทำจริงๆนะครับ เสียงมันจะไม่ย้อนกลับนะครับ ตอนนี้คือผมปิดไปแล้ว แล้วก็จะเอาเสียงเข้ามานะครับ ลองฟังดูนะครับ อตอนนี้ก็คือเป็นการบันทึกเสียงแล้วนะครับ บันทึกไปแล้วเดี๋ยวจะลองลองลอง ลองหยุดดูนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หยุด อ่ะเห็นไหมครับ ก็เสียงก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการบันทึกเสียงติดตามคลิปต่อไปได้ในช่องคุณก็แต่งเพลงได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ